ทำไรอ่ะ
เออ
<laughs> ทำอะไรห้องรกไม่ต้องถ่าย ไม่ต้องถ่ายเลยอีท
อ่ะอยู่ตรงหน้ากระจกก็เอา
ไม่อยู่อยู่ตรงชั้นแหละ
อยู่ตรงหน้ากระจกพี่เป็นคนเอาไปใส่
ถ่ายได้ไง
ก็พี่หยิบไปอ่ะไปดู อยู่ในถังนี้ ถังนี้เก็บกางเกง
แหม ไหนอันนี้เหรอ แหม
อืม
ใครเอาเอามาทิ้งไว้อะ ฮะ โอ้เข้ากับชุดเลยอะ ดูดิ พอแล้ว
วันแห่งความรักครับ
ถึงแล้วเหรอ
อ๋อก็ซื้อก่อนจะได้ถูกๆจะได้ไม่แพง
พอแล้ว ไปก่อน
หัวใจเต้นอย่างปิ๊บปิ๊บปิ๊บเห็นไหม พอเห็นไหมครับ นี่คือหัวใจลูกเต้นตรงนี้นะครับ
ไม่หัวใจ
หัวใจลูกครับเว้ลาไม่ได้เห็นนะครับ
โอ
ค่ะ
โอเคดีครับว่าสองอาทิตย์ที่แล้วไม่เห็นถ้าวันนี้ไม่เห็นก็ร้องไห้ได้ นี่คือความยาวของลูกเราวันนี้ จากตรงนี้ ถึงตรงนี้ ยาวประมาณแปดมิลนะคะ เท่ากับท้องประมาณหกสัปดาห์กำหนดคลอดเราจะเท่ากับวันที่ สี่สิงหานะคะ
โอ้
จำสี่สิงหาแล้วนะคะ อันนี้เป็นลูกเรานะคะหัวทางนี้ ตัวทางนี้ใจเต้นอยู่นี่นะคะ ฟังหัวใจเต้นอยู่ ชัดเจนสวยงาม หัวใจเต้นที่หนึ่งร้อยหกสิบครั้ง นี่กะโหลกศีรษะลูกนะคะ ตอนห้าเดือนคุณแม่ทุกคนจะได้ดูอัลตราซาวด์ละเอียดนะคะ ตอนนี้เราเพิ่งจะประมาณสักสามเดือนยังไม่เต็มสี่เดือนนะ เดี๋ยวจะนัดหมายให้เมื่อถึงเวลานะครับ อยากรู้เพศไหม
อยากค่ะ
คุณแม่ทุกคนอยากจะรู้เพศทั้งนั้นเลย วันนี้น้ำหนักลูกเราอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบสองกรัมนะครับกำหนดคลอดวันที่เท่าไหร่คะ
หนึ่งสิงหาค่ะ
งานยี่สิบหกกรกฎาคมไม่ต้องเปลี่ยนนะคะจำหนึ่งสิงหาเหมือนเดิมนะครับ
ค่ะ
มาดูเพศกัน ช้าๆอย่าดิ้นแรงนะโอเค โอ้ย ไม่ยอมให้ดู ใช่ไหมเนี่ย ตรงเนี้ยเหมือนไอ้จู เหมือนไอ้จูจูนะมันพุ่งมาไหม
ค่ะ
เปรี้ยวเนี่ยนะอันนี้เลยบอกไม่แน่ใจแต่มันก็โผล่มาทุกมุมอะ ถ้าเป็นมันโผล่มาไหมมาอีกแล้วอย่างเงี้ยหมอเดาว่าผู้ชายนะ
ค่ะ
โอเคส่วนนี้คือลูกเราตัวเขานะคะ
โอ้ยเจ็บ
โอ้
หัวกับตัวนะหนักประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบกว่ากรัม เห็นไหมสวยนะคะหัวสันหลังเขา อืมไม่น่ากังวลค่ะไปเรื่อยๆแม่จ๋า
ค่ะ
มา มาทุกที ใช่ผมไม่รู้นะอาจจะถูกหลอกก็ได้ แต่ผมว่าใช่ผู้ชาย
ค่ะ
โอเคครับผม เดี๋ยวลูกเรานะครับ คุณแม่ทุกคนที่ตรวจท้องเนี่ยพอห้าเดือนก็จะถูกดูอัลตราซาวด์ละเอียดนะคะซึ่งเราจะถูกดูครั้งต่อไปนี่แหละค่ะ เขาจะดูว่าเด็กหน้าตามีปากแหว่งเพดานโหว่มีหัวใจรั่วไหมมีอะไรผิดปกติไหมนะคะ ตอนห้าเดือนเต็มๆซึ่งเดี๋ยวจะนัดให้ ทุกคนถูกดูเหมือนกันหมด โอเคนะไม่น่าจะผิดนะ น่าจะผู้ชายนะ เราวันนี้หนักประมาณ สามร้อยสี่สิบสี่กรัม กำหนดคลอดวันที่เท่าไหร่คะ
หนึ่งสิงหาค่ะ
อืมถือว่าโตเกณฑ์มาตั้งอาทิตย์หนึ่งโตเร็วเหมือนกันนะลูกเรา ให้จำหนึ่งสิงหาเหมือนเดิมนะครับไม่ต้องเปลี่ยน ในขนาดเขาก็โตเกณฑ์มีหัวใจเต้นอยู่ โอเคเต้นอยู่ร้อยหกสิบสามครั้งก็ปกติดี เขาก้มหน้านิดนึงนะคะไม่เห็นหน้าชัดๆแต่ครั้งต่อไปน่าจะเห็นเลย ดูไม่ดูหน้า นี่ตาเขานะคะนี่จมูก
อืมครับ
หน้าเขา พยายามจะ บิดให้เห็น แค่นี้ เบ้าตาและจมูกนะคะ
ตอนนี้หัวอยู่ทางไหนครับหัวอยู่
โอเคเดี๋ยวดูนะคะ โอเคเอาใหม่ หัวอยู่ตรงนี้เดี๋ยวหมอจะกดนะ
อ๋อ
ตุ้งนะโดนหัวครับ
อ๋อหัวอยู่ด้านโน้นมือขวา
หัวอยู่ข้างบนตรงนี้นะคะอยู่ขวาแล้วขาก็จะเตะซ้ายหมดเลยนะคะ นี่กระจูเห็นไหมกระจู
อืมโห
จูโผล่นะ
เป็นช้างน้อยมาเลย
เออช้างน้อยชัดเจนโอเคค่ะคุณแม่เดี๋ยวมาคุยกัน
นิ่งเลยอะ ไม่ดิ้นแล้วอะ
อย่างหมา ไปกินข้าว
<laughs> ไม่ดิ้นแล้วเหรอลูก ไม่ดิ้นแล้ว
ไปกินข้าว
โอ้หลอกลูกอย่างเงี้ยเหรอ อันจ๋า อันจ๋า หายไปไหนแล้ว อันจ๋าไปไหนแล้ว หายไปแล้ว หายไปแล้วเหรอ เฮ้ย หายไปยัง หายไปแล้วเหรอ ว่ายน้ำไปไหนแล้ว อันจ๋า ใครชื่ออันจ๋า
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
ใช่ป่ะปูดขึ้นมาเลย
ไม่ใช่ ไม่เล่นแล้ว <laughs> อ๋อ
รู้ไง
รู้ว่าพ่อถ่ายเหรอลูก
เออ
หนูไม่ชอบกล้องเหรอ นี่มาแล้วมาแล้ว นี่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 ขยับแล้ว อันจ๋า อันจ๋า อันจ๋าครับ เล่นกับแม่หน่อย เนี่ยโอ้ยกระตุกฝั่งนี้ อ๋อหนูมาฝั่งนี้เหรอ แอบพ่อเหรอ โอ้ยขยับมานี่แล้ว อ๋อไม่ชอบกล้องเหรอ ไม่ชอบกล้องเหรอ ไม่ชอบกล้องเหรอ ขยับมานี่นะ ไม่ชอบกล้องเหรอ หันจ๋า เอ๊ะกระตุกเลย นี่อยู่แถวเนี้ย แถวท้อง หันจ๋าหันจ๋าหันจ๋า แล้วดูดำปี เอ้ย ลูกเหรอพูดไม่เพราะลูกไม่ชอบนะ
อุ้ย <laughs> ไม่โอ้ ปูดแล้ว มาลูก พ่อถ่ายวิดีโออยู่ มา โอ้สนาน โอ้โห โชว์ประสิทธิภาพ ความแข็งแรง
ออกมาเตะพ่อไง
โอ้ วันนี้ดิ้นเก่งเลยพอขึ้นมาสบายใช่ไหม โอ้
อืม
<laughs>
ตื่นแล้วไงเดี๋ยวหิวอีก
เราดูหรรษาสิครับว่าจะดิ้นขนาดไหน โอ้หนึ่ง โอ้ วู
โอ้โห
้ เหมือนว่ายน้ำอยู่เลยครับ บุ๋ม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  โอ้
ห้าเดือนขนาดนี้
ไม่ห้าแล้วเจ็ดไม่ใช่เหรอ
โอ้ยยังไม่ถึงหกเดือนห้าหกเดือน รีบเหรอ รีบเหรอ ต่อไปนี่แบบ ทะลุออกมาแน่ๆ เจ้าเด็ก
ลูกผู้ชายอะเนาะ
หันจ๋า หันจ๋า ไม่เล่นด้วยแล้วหลับแล้ว
ดูหน้าแม่ลูก <laughs> สวยอ่ะ
โอ้ยดีแล้วนี่มาเร็ว มาช้าแล้ว ดุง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  แล้ว ยังยังเมื่อกี้ขยับเมื่อกี้แบบพลิกตัว เลยเป็นคลื่นมันมาแล้วนะ
โอ้ปูดเลย
ดิ้นเก่ง หนูดิ้นเก่ง ดิ้นเก่งนะลูก
ผมผมผม
ว่ายน้ำเก่งใช่ไหม หันจ๋า มาเล่นกับพ่อแล้ว
วิธีสั่งลา อู้ <laughs> อดดูยาวๆ
ไม่ได้โรคจิต ไอ้โรคจิตไอ้โรคจิต
<laughs> เฮ้ยโอ้ชัดมากเลยครับ
อันนี้คือหน้าผากนี่คือตา อ่านี่คือปาก
มองไม่เห็นคิ้ว
อ่า
อ๋อขอโทษ
อ่าเขียนคิ้ว อ่า อันนี้คือหัวใจเด็ก โอเคท้องเด็กอ่าการเจริญเติบโตของเด็กดีค่ะหัวโตขาโตได้สัดส่วนเดียวกัน นะคะ อืม
วันนั้นอะไรครับวันนั้น
อันนี้คือกระดูกต้นขาจ้ะที่แท่งๆขาวๆเนี่ย
อ๋อ
อ่า โลห้าแล้วจ้ะอันนี้โตตามเกณฑ์ นะคะ อ่าน้ำคร่ำ น้ำคร่ำดีจ้ะ โอเคนะคะการเจริญเติบโตดีหัวโตขาโตได้สัดส่วนเดียวกันแล้วก็ลูกชายลูกสาวนะลูกชายป่ะเออเออลูกชายเนี่ยกลมๆอยู่ตรงเนี้ยโอเคเรียบร้อยจ้า
เจ็บอะโอ้ยเนี่ยเนี่ย
มันเห่าเหรอฮะมันเห่าเหรอแม่ไม่ได้นอนเลยนะลูก
มันฉีดสองครั้งพอแล้ว
แม่ไม่ได้นอนเลยนะลูก
โอ้เจ็บเนี่ย
นี่มันตีอะไรแล้วดูบอลคู่เบลเยียมรัสเซีย สองศูนย์ สี่ห้านาทีครึ่ง กี่โมงแล้วท่านผู้ชมเฮ้
ไม่มาพ่อแอบดูไงก็เลยไม่มา
ดู
ดูดิไม่มาเลยอ่ะ ดูดิ ดูดิไม่ยอมมาเลยอ่ะ เอาแม่เปิดไฟอยู่นะลูก เราเห็นไฟไหมฮะเราเห็นไฟไหม ไม่เห็นแน่ๆเลย ไม่ขยับเลย ไม่เห็นใช่ไหม แม่ปิดแล้วนะ
ต้องจ่อสะอึกอยู่
เนี่ยหัวใจ ไม่ ไม่รู้สึกอะไรเลย พ่อมองอ่ะ ก็เลยไม่เล่นเลย
โอเคอันนี้ก็คือหัวเด็กนะนะคะโอเค ฮัลโหลหมอส้ม ใช่ เด็กคือห้าหัวจ้ะ สองโลห้า โอเคเดี๋ยวดูซิว่ามีสายสะดือพันคอมีอะไรไหม เหมือนมีสายสะดือพันคออยู่ตรงนี้นะ เอาแฟนมาดูเอาแฟนมาดู
ครับ
ดูว่ามันมีอะไรที่เป็นความเสี่ยงของเด็กไหม
ครับ
อันเนี้ยก็คือ ดูลูกศรที่แม่ชี้ตรงนี้คือส่วนหัวเด็กนะคะ
ครับ
อันนี้คือกระดูกต้นคอ อันนี้ก็คือเส้นเลือดที่อยู่ในตัวเขา ถ้าสมมุติมันมีสายสะดือพันคอที่หัวมาแนวนี้ มันต้องมีอะไรตัดมาขวาง
ครับ
นะอ่าตรงนี้ด้านข้างของเด็ก ด้านข้างของเด็กเนี่ยมันมีเนี่ยเส้นเลือดอยู่
ครับ
นะคะ เดี๋ยวเราจะดูว่าพอเราขยับผมแล้วเราเห็นว่ามันตั้งฉากลงมาไหม
ครับ
นะ นี่ไง เห็นป่ะ ตรงนี้ก็คือหน้าเด็ก
ครับ
เนี่ยมันมีมันมีสายสะดือกองอยู่ตรงหน้าเด็กอยู่ตรงนี้ส่วนหนึ่ง
ครับ
นะ โอเค เนี่ยพี่ว่ามันมีนะ เพราะว่านี่คือกระดูก อันนี้คือ อันนี้คือหน้า นี่คือลูกเดิน
ครับ
พอยกมาเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมมันมีมีแนวตั้งฉากลงมา เพียงแต่ว่าอาจจะน่าเป็นลักษณะที่ยังพันอยู่ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพี่ว่า เดี๋ยวเราไปตรวจติดตามก่อน เพราะว่าตอนนี้อย่างน้อยมันมันสามสิบหกอาทิตย์
ครับ
ใช่ไหมมันก็ยังไม่ผ่าไม่ทำอะไรตอนนี้ นะ โอเค โอเค อันนี้ลูกได้ สองโลห้าและสองโลห้าสองโลหกโอเค น้ำคร่ำ น้ำคร่ำปกติห้าเซน สิบเซนโอเคน้ำคร่ำไม่แห้งเพราะฉะนั้นเดี๋ยวขอติดกราฟ
ถ้าไม่อยู่ทำไมนะ
ไม่ไม่ต้องมาถ่าย
จะเคว้งคว้างเลย
ไม่
<laughs> ถ้าข้าไม่อยู่จะเป็นไงนะ
ไม่เป็นไรสบายมาก
โอ้โห เปลี่ยนหน้ามือเป็นหลังมือ ถ้าข้าไม่อยู่
เห็นชำเลืองมองชำเลือง
จะอะไรนะ เคว้งคว้างเหรอ <chuckles>
ไม่ลูก
อันนี้คือหน้าลูก มันไม่ได้แนบมากหรอกค่ะจะได้ลุ้นนี่อันนี้คือพอมองออกไหม อันนี้ก็คือหน้าเด็ก จมูกปากแล้วตรงเนี้ยมันเป็นสายสะดือ อยู่ทางด้านหน้า
อ๋อยังพลาดรู้สึกเหมือนพลาด
ยังพลาดอยู่ไหม อ๋อ นี่พี่ว่ามันยังมีอยู่ ตรงเนี้ย หน้าปากแล้วเนี่ยมันมีสายสะดืออยู่ตรงเนี้ยของเขา โอเค อันนี้คือคอเด็ก โอเค พี่ว่ายังมีอยู่ค่ะ เห็นไหมมันเป็นแนวตั้งฉากออกมาอย่างเงี้ยเออ เนี่ย โอเค โอเค เพราะฉะนั้นทันทีที่เจ็บท้องน้องต้องรีบมาโรงพยาบาลนะคะ
ครับ
โอเคนะ
เอาเบี้ยวๆแล้วกัน ติดเบี้ยวได้ปะ
โอ้โห
โอ้ ปวดท้อง
โหลูกดีใจแล้ว
ปวดท้องอ่ะ อันนี้ก็เป็นแฟนกันแล้วกัน
อันนี้มันดูแบบตั้งใจ
อะไรเนี่ย ของกูนะ
เอาตัวนี้ไง
เขาเป็นแฟนกันเนี่ย แบบไม่ถึง
เอา
ลืมแปะให้หน่อย เอาไว้ริมนี้นะจะแปะคู่กับตัวนี้
อ๋อต้องแบบเผื่อพื้นที่ให้ด้วย
อย่าเกิน
เป๊ะ
โอ้โหไม่เป็นเลยมึงอ่ะไม่ตั้งใจ
นี่ตู้ของน้องเนี่ย
คู่น้องนะอ่ะ ผู้หญิงอยู่สูงกว่าเออ
แล้วผู้หญิงมีอะไรไหมไม่มีอะไรนะ
ผู้หญิงไม่มีอะไรเลยไอ้บิวมาเอาหัวใจไปแล้ว เอาโบให้ผู้หญิงแหละ
เฮ้ยใช่เหรอโบต้องอยู่กับแว่นวะ มันเป็นโบแบบผู้ชายนะ
จะให้ผู้หญิง
นี่
เออ อ๋อมันสีมันดำไม่เข้ากันนะ
มันเข้าไปหมด ติดตรงคอ เออ
แล้วมันติดตรงประตูอะ ต้องใส่
ติดริมนี้ดิ โอ้โห มันก็ติดเบี้ยวๆดิ
เฮ้ย
โอ้ยบิวมันติดไม่ตรงอ่ะ
มันไม่ได้ไงมันไปโดนรูแล้วอ่ะงั้นให้ตะไปแล้วกันหรือว่าตะแว่น
โอ้ยเยอะเกิน
ให้ตะแว่นก็ได้
มันต้องขยับ
หรือให้ตะแว่นนู้น
มันขยับลงมาอีก เออ
เฮ้ยมันถอดได้เหรอ
เนี่ย
ถอดได้มันเป็นติ๊กเกอร์เบาๆ
วันหนึ่งมันจะลอก
แหมมึงอยากเล่นมึงก็ไม่บอกไอ้ โธ่
ชอบงานแบบอาร์ตไง เย้น้องได้ตู้ใหม่แล้
เออโหสุดยอดเลยอะ
ว
ตู้ของหรรษาเอานี่ ภาษาญี่ปุ่นแล้วเปล่า
แปลว่า
งั้นไปทำอะไร
แปะหมดอ่ะ
ทำหน้าให้มันมันๆหน่อยสิ
หน้ามันไม่พอ เกินไปปะ กิฟ เดี๋ยวโบก
โหใสสวยมากเลย ทำอะไรครับ
เสียงเซียมซี เอ้ยหายไปเลย เกลี้ยง ยังไม่หมดเลยว่ะอีกนิดนึง เตี้ยงค่ะ เนียนๆค่ะ นี่อยู่นี่หมดเลย หล่นอยู่นี่หมดเลย